ต้นน้ำ
เป็นต้นน้ำนะครับน้ำที่ไหลออกจากในถ้ำเนี่ย น้ำจะมีตลอดทั้งปี
ปลาสักไม่ได้ใส่
มีหวีเยอะครับช้างเข้ามาบ่อย
อ๋อ
รอยเขา
ที่หน้าเลย
อ๋อเหรอคะ
รอยช้างรอยเขากินกล้วย
อืม
ไหล
อู้ปลา
ปลา
อ๋อนี่ก็คือรอยที่ช้างลงมา
ลอยถลายลงมา
ครับครับมีขี้เขาเลย
ขี่ด้วย
ปลาเยอะเลย
เป็นเป็นปลาธรรมชาติปลาเขาเรียกปลาพวงปลาจาดปลาขาว
อ๋อปลาพวง อะไรค่ะ
เป็นกุฏิของท่านหลวงปู่หางครับเมื่อท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า ห้าร้อยหก ก่อนที่ท่านจะมาจำพรรษาอยู่นี่ท่านนิมิตเห็น ว่าถ้ำน้ำหนาวอยู่ที่ไหนแต่ท่านก็ไม่รู้ท่านเลยเดินทางมา เลยมาพักอยู่ในบ้านห้วยลาด
ค่ะ
ตอนกลางคืนท่านก็นิมิตเห็นช้างตัวใหญ่ เข้าไปนิมนต์ท่านมา ท่านก็ไปสร้างกุฏิไว้ทุกที่
อืม ค่ะ
แต่พายุก็พัดกระหน่ำหมดท่านเลยมาสร้างอยู่นี้
อืม
เหมือนเหมือนช้างตัวนี้ไปนิมนต์ท่านมาแล้วให้มาสร้างอยู่หลังของช้าง
ค่ะ
นี่เป็นส่วนหัว นี่เป็นขาหน้า
อืม ผ่านหน้า
นี่ขาหลังช้างนั่ง
เหมือน เหมือนมากมาก
แต่ไม่รู้ใครขโมยไป เมื่อก่อนจะลึกกว่านี้ครับ
อืม
เมื่อก่อนได้ยินเสียงน้ำที่ไหลออกนั่นเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้โคลนอะไรมันเยอะ
เดี๋ยวนี้ดิน
แล้วที่
มีขี้โคลนมา
อ๋อ
ดันขึ้นมาด้วย มันเลยตันแต่ก่อนก็ น้ำได้ยินเสียงน้ำชัดเจน
ไปดูฝั่งนี้
ไม่มีอะไรไปละ ไปแล้วจ้า
โอ้ยังเป็นโพรงอยู่เนาะ
ยังเป็นยังเป็นโพรง
มันไปทางนี้ครับนี่มันจะโพงไปทางนี้
โพรงโพรง
มันจะเข้า
นี่มีบทสวด แมงหวี่เยอะ
ก่อนจะมีลูก
หนึ่งสอง
เห็นค่ะเห็น โหเย็นดีจังเลย เชิญขึ้นไปค่ะ หยุดเลยค่ะ ไฟสปอตไลท์ด้วย เดี๋ยวเอาคลิปไปนะ แล้วให้สามีดูสามีบอกว่า
หัวเราะเขารู้อยู่แล้วหนูเป็นอย่างนี้แหละ
ฉันไม่ให้เธอมาแล้ว
เงงงงงง
เห็นบันไดสวรรค์นี่ไหม เป็นเชิงเป็นชั้นชั้นชั้นนะคะ กรุณาเดินมองทางด้วยค่ะที่รัก
เป็นเป็นชั้นๆเหมือนพุงแม่เลย
ตาม อุ้ยเดี๋ยวตบปาก อ้าวลง หน่อยลงไปก่อน ดูน้องคุณด้วย ดูทรงเหมือนไม่ค่อยถนัดการเที่ยวถ้ำนะน้องคุณนะ น้องคุณมันเหมือนไม่ถนัดเที่ยวถ้ำ แบบถ้ำหลวงสิบสามหมูป่าเลยคะ
ใช่ครับแต่หน้าฝนทางทางทางอุทยานจะให้ปิดเลยครับ
อ๋อปิดเลยใช่ไหมคะ
ช่วงเดือนมิถุนา
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยที่ถ้ำนี้ตอนนี้เนี่ยอนุญาตให้เข้าได้ถึงลึกแค่ไหนอะคะ
จะปิด
กี่ร้อยเมตรอะ
ถ้าที่เข้าชมได้ก็ประมาณสองร้อยกว่าเมตร
สองร้อย
ไหน
ไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs> จากนักท่องเที่ยวพอก้มต่ำค่ะ ก้มต่ำ ก้มต่ำ แล้วหันมาถ่ายคลิปให้เมียด้วย <laughs> ก้มต่ำ
ตอนหัวแตกใช่ไหม
เอาหน่อยไปก่อน ต้องให้น้องหน่อยไปก่อน
ไปให้หนูไปก่อนเลย
ระวังหัวหน่อย ก้มต่ำ หน่อยก้มต่ำ
ถึงจบ
ต่ำ หน่อยก้มต่ำ
อ่า
บ้า
เตรียมไหมนี่
คอน คอน คอนเน็กก็จะสอนให้เรา ไขข้อก็ไม่ดี
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
อันนี้เหมือน
ช้างกำลังเล่นน้ำ อืม หัวโปก
ต่ำสิคะก้มต่ำถึงยังก้ม
อืม อืม
เนี่ยรูปรอเก้า เก้าตะแคงข้างครับ
ค่ะ
อยู่ข้างๆเหมือนอยู่ในเหรียญห้าเหรียญสิบเรารูปของท่าน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นมือถือวอ
ครับ ครับ
ทรงวออยู่
ใช่ครับ
โอ้
ท่าน
คิดถึงในหลวง
นะครับ
ค่ะ
ส่วนขา ส่วนผมครับผมผมยาวๆนั่งนั่งนานไปหน่อย
ผมยาวๆค่ะ
เขาเรียกว่าหินนางคอย
หินนางคอยค่ะ แล้วคอยใครคะ
ไม่ไม่ทราบนะครับว่าคอยใครคอยแฟนหรือเปล่าครับ
โอ้ <laughs> สวยจริงๆ ธรรมชาติสร้างสรรค์ และผู้ชายที่ซุกซน
อืมเป็นอะไรเงี้ยเฮียอืม
สงสัย
ส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่ามันเป็น
เห็นว่ามันแบบเป็นรอยแยกอย่างเงี้ยของ
เป็นฟอสซิลครับเป็นฟอสซิล
โอ้โห ตาถึงจริงๆเลยคุณวินิต
เขาเรียกว่าบางบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นฟอสซิลไม้ไม้กลายเป็นหินเนี่ยครับ
อ๋อเหมือนแบบเป็นรากของ
ฟอสซิลไม้ ครับ
อืมครับครับ
ไม้
สะสมหลายล้านปีแล้วกลายเป็นหินครับ
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นพื้นทะเลเก่าด้วยอย่างเงี้ยครับ เป็นฟอสซิล
บอกว่าอันนี้ต้องมีใครมาโบกไว้แน่ๆ
จะ
<laughs> แบบมายาแนวอะไรอย่างเงี้ย
ยาแนวไว้
เป็นรอยแยกมัน เป็นไปหมดเลยเป็นรอยแยก
นี่ก็คือ ไม้กลายเป็นหิน
อย่างนี้ครับ
อืม
นี่
หยดลงย้อยๆลงมา
กว่าจะบรรจบกันเขาจะบรรจบกันข้างบนแบบนี้เลย
นั่นสิคะกว่าจะงอก
นะครับจุดจบของเขาเนี่ยมันบรรจบกันเขาจะงอกกันเลยปีนึงก็ได้ไม่ถึงครึ่งมิลเลย นี่ก็ชอบเข้ามาอีก
ถ้าโดน
อันนี้มันถล่มเลยนี่ว่านี่ครับ
ส่วนนี้ทางทางเส้นนี้จะไปลำบากมันจะเป็น
อืมไป
โคตรหินเยอะ
ไปทางนี้ได้แต่ว่าเหมือนกับเขาถล่มลงมาเลย
ต้องเดินเข้าไปทางนี้ ครับมันถล่ม
ปิดไปเลย
ต้องเดินลอดตรงนี้ครับ
ช้างกำลังเล่นน้ำ
ทางนี้
เข้าไป
เข้าไปได้ไหม
เข้าได้ แต่มัน ขาจะแคบ
ไม่แต่คุณตุ้มบอกว่าถ้าจะเข้าจะพาเข้าไปอีกทางแต่แบบทางมันจะลื่นๆ
เนี่ยทางนี้ไงเนี่ยถล่มมาอย่างนี้มาเลย
ถ้าเกิดเข้าไปแล้วไอ้นี่ถล่ม
เนี่ยมีน้ำด้วยอ่ะเจ๊ จะได้จะได้จะได้เอามือเอามืออัง เนี่ยสาธิตก่อน
อะไรวะหน่อย
เมื่อกี้ฉันเข้ามาได้ยังไงวะ
<laughs> นั่นแหละก้มต่ำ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 สิคะก้มต่ำ
ถึงยัง
ก้มอีกก้มอีก
ไม่ได้
ก้มต่ำ ก้มต่ำสิคะก้มต่ำ
ว่า
ไม่เคยอยู่ที่นี่
ไม่มันอยู่เรื่อง
อ๋อระวังพี่ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
หันมามองฉันสักหน่อยสิเธอ
มีน้ำด้วยนะ
ระวังหัวอีกเออ
หมดแล้ว
อ่ะพ่อคลิปหน่อยคลิปหน่อย โหนี่แสงสวยมาก
อืม
แสงอย่างสวย
เห็นเป็นลำแสงถึงจะสวยเหมือนที่ถ้ำพญานครอ่ะ
นะ โอ้โห ลงมาแบบทหารเรือเลยจ้ะ ค่อยๆช้าๆเป็นไงคะ
ถ้ามีถุงมือนะฐานเรือลงมาเลยแต่
รอยอะไรอ่ะ
เสือ
เนอะ
ว่ามีมีเข้าตามาตัว
มี
หนึ่งสอง เออ
เฮียต้องเฮียมีที่นั่น
ฮะ